พบพ้อกับน้องดำอีกแล้วจ้าป้าลุง อย่าใกล้ป่าเลยเด้อ แดดตอนนี้ก็ได้ บ่ายโมงเลยตอนนี้ เบิ่งน้องดำคาดนาก่อน เร่ง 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 ตื่นเจ้าของเนี่ย เฮ้ย หอมเห็ดปวกเด้ เบิ่งภาพเอาเด้อพี่น้องเด้อ สิบ่บรรยาย สิบ่เว้าหยังหลาย เบิ่งแต่น้องดำคาดนา กับเสียงรถไถพอ โลย เอาพี่ เอาพี่ กินข้าวยังแหวะ กินข้าวกับหยัง
กินข้าวแกงหน่อไม้
กับอีหยังอีก
กับหวาน แล้วก็กับอีหยังว่าบัดนี้ อันแกงหรือขั่วก็หมูน่ะ
ขั่วบ่
แกงนี่แหละ มีพริก เจ้ากินแล้วจ้ะ
ยังแหละ ก็แล้วว่าโตสิมาให้กิน
เออ
พี่น้อง
เจ้ากินแล้วแหละ
เขยหล่าหมอเหงาแฮง บ่ปากบ่ติง ก้มหน้าก้มตา เฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เบิ่งค่ะ เดมาดูขาเจ้าตัวนี้นะ ส่งจนขาด ไปดู ไถนาโพดโพ ส่งจนขาด
แต่หม่องเดียวเลยดำ
พอเลยบ่จัก
นั่งก็นั่งตากแดดนี่
เอาคืน เอาคืน โพด เอาคืน โพด
โอ้ย ปลาเจียวขึ้นได้บ่ ปลามาเร็ว
โอ้ย เอาขึ้นเลยเด้อ เอาขึ้น แล้วก็ขับมาเอาไถ พอแล้ว
พอแล้ว
เป็นยังไงดำ
บ่เมื่อยปานใด
บ่เมื่อยปานใด ลงไปค่ะลงไปลงมานี่แหละ แดดอีหลอ ทางนั้นผัดมืดพ้นทางนั้น มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ดำหน้าเร็วเร็ว เอ้า ดำมันลงมาเส้นดำ
ม่วนเฮาก็อันนี้ไหลลงมานี่เด้อ
เฮ้ยไปขายให้ได้นี่เลย ดำยังออกได้ดำ โยโยโย เบรก คอยแน่ เบรกแห้งแท้ พี่อ่านเอาข้างสู้หั่นดอก หิมลงมายังหิม ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน
อืม
สองเบื้อง
อย่ามาอย่ามา
สองเบื้อง
มึงเสียบต้มกับมึง เฮ้ย มึงอย่าได้เตะได้ไหมมึง
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดนะแท้
เฮ้ยมันคืออยากเด้อจะลงนั่น
เอามันโหลดบ่ได้
มันบ่มีหยังไง
สู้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 
เอามันจะเหยียบผานั่น
เหยียบแต่มันมีขี้มูล
เราเซียน
โอ้ย
ดินเตียง
คนเซียน
โอ้ย
คนเซียนเนาะออกมาทำอะไร
เป็นหมูแดงไทยมันสิ
ไปให้ได้
ไอ้สิเด้อบ่เห็นบ่น้ำนะ
บ่เห็นนะ
ผมอยากกินข้าวเนี่ย
โอ้ย
ถ้าได้กิน
จูคือบ่ลงมาให้กินนะ
ค่อยๆค่อยๆ
ยังไม่ได้ขึ้นอยู่เดียวนี่นะ เอาเขาคือขึ้นนะจ๊ะจูนะ
น้อยมันเที่ยงก็ขึ้นที่เขาตัว
บ่ายแล้วว่าแห้งไว้ตั้งแต่เที่ยง
สิ้นบ่อยาก
ผมอยากกินข้าวว่าเดียวนี่นะ บ้าไปถือตัวใดมาคือจะมาดีแท้
เขาก็บ่อยาก
บ่ละบ่าว
กินแต่น้ำ
โอ้ กินแต่หน้านะบ่อยากกินข้าว เจริญแล้ว
ไปนอนน้ำยาผู้ น้องดีแท็กอ้าวมันผ่านขนาไปอีก
โอ้ยคือเฮ็ดแล้วนะ
ไปอยู่ห่มพูดได้ไหม เอ้ย
ปั๊บปั๊บผมค้ามปะ
แทน ทางนี้มันยุง
ผมค้ามเลย
น้ำมันลงหลายหรือบ่
บ๊ายบาย
<laughs> ดู อ่ะพอมันเจิดจื้อปาดหัวอีกเอก เจิดเจิด จื้อ <laughs> อุ้ยหัวเฉย
มา
อะไรย่านเนาะ มาฮอนนี่ก็สิแอมลาพาจากคือพี่น้องเอ้ย มาพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ที่มีแห้งกุศคน แล้วเมื่อยหลาย คนเดียวบ่เห็นบักแทน แทน แทนทู ถูจ้าจ้ากันเลยเร็ว สองเมืองสองเมือง
สองเบื้อง
สองเมืองเร็วๆ ชูกี้หายังสู้หน่อย
ลาบสดปลานิล
อยู่เกย มื้อนั้นก็กิน อยากเด้อ
ใส่ออบๆเด้ ออบ
กี่ขากับหยัง อีแทนกี่ขากับหยัง
ปลา
ออบออบบ่หึ
กระติ้งที่เฮยนักได้ลอยคาเลยนั่งติ่งอยู่
กุบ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